โย สวัสดีครับผมท่านผู้ชมสวัสดี FC ทุกคนนะครับผมพบกับไต๋นัสเหลานะครับผมทีมตกปลาที่กระบี่นะครับผมทางลานดำมัน นี่วันนี้ผมมาตกปลานะครับออกมาแล้วจากภายในรอบ5 เดือนนะครับที่ผมไม่ได้ออกมาพอดีรักษาตัวถึงตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับผม นี่วันนี้ออกมาตกปลา นี่ครับมากับพี่ต้อยครับ อ่าน โอเคนะครับผม บรรยากาศถือว่าชัดเจนวันนี้ เดี๋ยวมารอรุ้นรอชมกันว่าจะได้ตัวไหมวันนี้โอเคครับไปกันเลย let's go นี่ครับมาดูบรรยากาศครับผมวันนี้เนี่ยมาถึงไม้เลยครับผม มีปีกกระจิกอยู่นะครับผมมีเรือทีมงานครับ มันตกกันครับ โยนาก็ขวางนะครับผมก็ขวางเจ้าของสั่งวิ่งมาเลยครับผม อยู่ที่สั่งนะครับผม ได้ นี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวตกกันไปเรื่อยๆรอลุ้นรอชมว่าจะได้ตัวมานี่ โดนแล้วครับ แต่โดนแล้ว เงียบครับเงียบครับเงียบครับ
โอ้ ต้องไม่ทันต้องไม่ทัน
เงียบเลยอย่าไปปิดเงียบเลย
ไม่ผมขายของเลย
ให้มันเหนื่อยไปเลย ดันไปเลย เอาพื้อกับทีมนู้นว่าพื้อมั้ง
ดินนี่เอาเลยครับดินนี่เอาเลยดิ
<laughs>
ไอ้สิ
สี่
ครับไอ้สิ
ปีใต้ครับปีใต้ ใต้จัดเลยครับ ออกไปไกลนู้นเนาะ
มัน
ตาลังมาพี่อันขึ้นมานั่น
ไม่รู้มันยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
จีนจี แต่ยังมีก๊อกตรองเลย ก๊อกตรองกลางเรือเลย
มัน
อ่ะได้ยางไม้วะตัวนี้
ขันขึ้นเรามาดูมั้ง
ไม่ซื้อ หน่วยเอ้ย
เอาเลยดิ
โอ้หน่อย ไปดูกล้องมึงเลยดิ
วันนี้มาเดี๋ยวก็คว้าได้วันแล้ว
จัดไปยาวๆครับจัดไปยาวๆ จีจี คิงแมคเคอเรลครับวิ่งครับ น่าว่าจะติดเรือดำน้ำเลยครับ อยากรถดับเพลิงไหม อยู่ได้อยู่ได้
ไปเลยไปเลยไปโอ้ยไม่ยอมไม่ยอม
มันย่อมันไปไว้ ขึ้นในจอแล้วเรียง ติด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 
มาเกเลยหรอ ตัวเดียวมาที่บัวเดียว
ตัวนั้นน่าวะ
เดี๋ยวบัวใส่หม้อนี่
ไม่ถึงไม่ถึง อุ้ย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 ยังสู้อุ้ยครับปาไป2 นาที เกือบ3 นาทีแล้วครับ โทครับคนโทครับ คนยังโทครับปลาเนี่ยปลาก็ยังโทครับ
คนยังเรียบร้อยเลย
นู่นปานุกองเกียร์ครับปานุ <laughs> โซ่ครับโซ่ครับโซ่ปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยมันไป อีอี อี เรื่อยๆพี่ไม่ต้องแคบ3 นาทีผ่านไปครับ อย่าไปยอมมัน ปีไต้ครับปีไต้ชาโดแรปครับ จัดน้ำเช้าเลยครับตอนนี้ปาไป4 นาทีแล้วครับ ยังไม่เห็นชมนาดีครับผม มากับเรือใครครับบทนาดิ
เอาเรือไตนัดครับผมไตนัดนักล่าแห่งท้องทะเลอันดามันกระบี่
ไปจัดไปครับ
Okay.
ขอบคุณครับผม หน่วยอย่าทันดีรู้ใจ
โอ้โหเดี๋ยวตุ๊กเตาไอ้รี่
เรียก ทรีตัวเต้าเลย
โอ้เดี๋ยวตุ๊กเตาเตานัด
ตัวเต้าเลย โอ้ยตาลังตาลังตาลัง
ตาลัง ตุ๊กเตาตัวเดียว
เสียลู มาแล้วครับ ปาเชียดครับปาเชียด กอบบัวเลย
โว้โห
เช้านี้ครับจัดมาเลยครับใส่5 ลูกเลยตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บ
2 hours later.
โอเคครับผมวันนี้นี่ได้ตัวเลยครับ นี่จากลักคลิปเมื่อกี้ใส่ประมาณ4 ถึง 5 ลูกนะครับใส่ช่วยเลยครับตัวนี้ นี่ยังเป็นอยู่เลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมารอติดตามกันตัวต่อไปครับว่าจะได้เพิ่มไหมโอเคครับ ตัวติดร่องครับมาแล้วครับ ตัวติดร่องครับไอ้โต้งครับไอ้โต้งเลยแกลวดโจ้งงามเลยครับลวดโจ้งไม่เละเลย มันแล้วครับมันแล้วครับวันนี้ ใจถ้วยครับติดโลเลยตัวติดโลตัวนี้ เว้นเลยเดี๋ยว ไอ้เล้งครับไอ้เล้ง
โอ้ยโตเดียว
เป็นลูก
โอ้
เดี๋ยวแป๊บเดียวพี่แป๊บเดียวพี่
ลงไปเตยอยู่ลงไปเตย
เอามา
โอ้
ดังแล้วคลิปนี้
โอ้
ไม่ปิดหน้าหรอกเสียปลาผ้าเดี๋ยวยุ่ง
โอ้ ติดลัง
ติดลัง
โอ้
ไป
โอ้ โอ้
ก้มขึ้นปลาครับปลาติดลังไม่ติดปาก
โอ้โหวินเรียบร้อยพูดเรียบร้อย
วินเลยครับมันพูกไว้ให้เลยครับ โอเคครับ เต็กเล้งครับเต็กเล้ง นี่ครับคนงัดคนงัด
เลือดเชื่อเนาะ วินปาก
วินปากไล่รอบนู้นตรงมาตึ้งตกไอ้นี่เกี่ยวกันเวลาที่
ผมว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เลือดอะไรกัน
ปาน เฮ้ยบายบายพี่ ครับผมทุกคนวันนี้ก็จบทริปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม วันนี้เดี๋ยวมาสรุปยอดกัน ยอดวันนี้นะครับผม นี่ครับผม
เดี๋ยวคืนนี้มายังกินกันนะก็กวางเดี๋ยวคือเราตามไปมากัน
ยอดสรุปยอดวันนี้ครับ
มาปาร์ตี้กันทีนี้
ตะลังตัวนึงครับปลาทูงตัวนึงครับแล้วก็ลูกปลานะครับ
นี่พี่ไตนัดกับเมนูน้องเบลได้มากันไหมเดี๋ยวไปนั่ง
วันนี้ได้เท่านี้ครับ
เย็น ครับ เนาะ
โอเคครับ
โอเคได้เนาะ
จบทริปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวน้องๆกันเดี๋ยว เรามีกัน